ทดสอบการแก้ไขเรือนไมล์กระพริบใน Mitsubishi Lancer EX ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ จอเรือนไมล์ที่กระพริบก็ไม่กระพริบแล้วนะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานก็ยังคงได้นะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ โอเค แล้วเราสังเกตว่าเรือนไมล์นี้มีความนิ่งแล้วนะครับ ไม่กระพริบนะฮะ อาการที่มาคือหน้าจอกระพริบนะครับ เหมือนกระพริบแล้วดับติดดับติดตลอดเวลานะครับ สักประเดี๋ยวนึงก็จะดับ สักประเดี๋ยวนึงก็จะติดขึ้นมาครับ โอเคนะครับ ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ สำหรับเรือนไมล์ Mitsubishi Lancer EX นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ท่านใดมีปัญหาจอเรือนไมล์มีอาการหน้าจอกระตุก หน้าจอกระพริบแบบนี้ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ